สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยบ่เศร้าแล้วเด้อ อืม ต้องพ่อเองงมอ่ะ ตัวใหญ่ยันพี่แกมข้างหน้าเอง
ตัวอะไร
มาหอดก็ลงมา มาหอดก็บ่ได้พักไปเนาะ ได้ยินข่าวว่าปลามีปีมาปลามีนี่พี่แกมข้างหน้าหนูอ่ะนี่
ตรงไหน
นี่ งมปลาหมอ น้ำมันลาย
ครับ มีอยู่แต่น้ำมันเยอะได้ไหมลูก อืมจำได้ไหมน่ะ
เออแกมสอนได้
อืม
บอลลุงเท่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซองโตขึ้นพ่อลุง ข้างหน้าจ้ะฮะนั่น
แกมซ้อนนะอ่าน่ะแกมนะ
เอามานี่ก่อน
ซ้อนไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ตามพ่อลูก
อืม
อืม
ได้ไหมลูก
อาโวนาซีอาสองสองตัว
เอามาเอาใส่ใกล้ๆมา
สามตัว
เออสอนกันยังได้เนาะ
นี่เหรอ มันมีเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนไม่รู้เออ
สวิงขาด มันมันหมุนต่อเฟืองแล้วขนาดนี้นะ
ลองดูดิ ไอไอไอลูกของไอเกอร์ไปเลย อาโวนาซีอาซอง
เกอร์ ไอเกอร์
เอาขอที่ได้ยัง
แม่ดูมัน ดูมันมัน
เจอเหนื่อยแล้วโอ้เมื่อคืนนี่ดีใจโอ้ บ่ฮู้ว่าสิลงคลิปได้ตอนใดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยังเข้าอันนี้บ่ได้เลย
อาวนาซีงาซอง
อย่าปีเราได้ละลายไปเครื่องขู่พู ได้ไหมนะพี่เชน
ตอนนี้ยังไม่ได้ปูได้ได้มากแต่ได้ปลา ได้ปลามากกว่าปู
หน้ามันเลิก พี่น้อง ย่างสุดแสงหูแสงตากับลูกกับหลาน
แล้วผมก็ไปเจอ
พ่อก็ไม่ได้เต่ามาเต่างอย เดี๋ยว
ลืมตาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปปล่อยอยู่อยู่ซ่าใหญ่
ปิงเต็มหลังมาเลยอ่ะ
ไหน
อุ้ย
ปิงเหรอ
เออนั่นแหละเห็นไหมนะ
นี่ไง
อย่าไปแก้วลูกไปแก้ว ไปปล่อยอยู่ซ่าใหญ่เนาะ
เอาปลิงไปด้วย เอาไปเอาออกให้หมดเลย
เอาปิงออกให้หมด
เดี๋ยวเขาจะไปปล่อยอยู่ซ่าใหญ่บ่พี่น้องบอลพอน้องเทนเคยหวานแฮเนาะ มาวันแรกกับบริยุทธ์เลยออกมา
อี มึงเอาปิงมาใส่กุละเทน
ระวังเด้อ
อย่าเอามือไปโดนปากของเต่าเพราะมันจะกัดไม่ปล่อย
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ใช่ไหมแม่
ได้หอยยังเนี่ยนะ หอยเชอรี่เหรอ
ปิงกัด
กระปูขึ้นได้หน่อยใช่ลูกเอาไปตำบังหุงเนาะ พ่ออยู่ไหนนี่นะ เห็นพ่อไหมลูก
อืม
เดี๋ยวจะไปปล่อยพี่น้องปองไป
ห้ามใครมานั่งแถวนี้นะปิงเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย นี่
อืมเป็นอย่าง
อุ้ยปิงตรงนี้
ทำความสะอาดในหลังเต่า
มันจะเกาะมันกินมันไม่ได้กินเลือด
ก็ไป
พี่เทน ถ้าใช้มือถ้าใช้ไม้ไม่ออกใช้มือ
ไม่ ไม่มีลูกมันด้วย
อือ
เนี่ยตัวเล็กเนี่ย
เออตัวนี้นี่นี่นี่พี่น้องพู ตาเหยือง
ตรงท้อง
นี่ไง
ตรง
เออ
ตัวส่วนมากตัวมันจะมีตัวใหญ่
หาปลาปล่อยเต่า
พูดก่อนนะ แล้ว
อาเด้ออยู่สระน้ำใหม่บ้านเนี่ย สระบัวใหญ่เลย
ฮะ รู้ไหมเต่าที่บอกเอามามันมีปิงอ่ะ
ไม่มีหรอกมันเป็นทาก
มันมีปริง
ไม่มีปลาแล้วนะลุง
น้ำยังเยอะ
แม่มันมีปลามันมีปริงเนาะ
มีแต่หลุมนี่แหละเนี่ย
ลุงไหน
ก้อนเนี่ย
ไหน เจ้าจะสะไว้บ่ลุง เกือบเป็นลมอย่าง
โอ้มันมีปริงจริงๆ
โอ้ยเดี๋ยวพอถอดเดี๋ยวบ่ลุงเขาเนี่ย
<laughs>
อันนี้ก็ที่เราไปที่แล้วนั่นยังอันนี้อยู่
อืมน้ำยังไหลบ่
อืม น้ำยังไหลอยู่ จ้ามาจากไหนเต่า
นี่จับตัวนานี่แหละตัวน้ำไหลเนี่ย
บอก
แล้วก็ดึบกระดึบเลยแต่ตัวอะไรวิ่งอ่ะจะไหนมองไปอ่ะไอ้ย่าเขาไม่ไหว
อ้วน
ไม่ได้
อ้วนตึบเลย
เต่า
หน้าทางนู้นยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะ
ไข่มั่ง อืม แนว
ไม่มีปูเลยบ่ลุง
ไม่รู้
หนูจับปูได้สองตัว
บอก
อะไรเยอะแยะ
ไปลงไปล้างปะเมื่อ
น้ำมันยังเยอะอยู่
แต่หนูไม่ลงน้ำแน่นอน
อืม เมื่อหาพักผ่อน
ปลิงปลิงปลิง
พอจะได้ทอดหนึ่ง
เพราะ
อ่า
น้ำนี้ที่ปล่อยเต่าลงไปแล้วมันมีปลิง
ปิงตัวเล็กเกาะเต็มไงปลาเต็มเลย
ใช่มันมีปลิงใช่ไหมแม่
บงพักดอก
จำปัง
ดอกบัวสวยมากเลย
อยากถ้าสวยพ่อไปเก็บให้หน่อย
น้ำลึกค่ะ อ้าวปีที่นี้ไม่มีไม่มีอ้อยบ่ลุง
อ้อยหายหมด
บ่าวดาวถามว่า บ่มีหนูบ่สัน
ก็ แม่หนูลงไปล้างซีนนะ
เรียกก็จะเอาผดไม้ลงไปอยู่นะลุงป่า
แม่หนูลงไปล้างซีนนะ
มีอยู่น้องแต่มันเลิกเนาะ
พ่อตักน้ำมาล้างซีนให้หน่อย
เทนอย่าเทนอย่าเปียกเด้อมาเป็นไร เอียงเปียกก็นั่งอยู่กันกับเพาะไปเลย
ใช่ไงหนูไปแก้มไง
เออไม่นั่นแหละเว้ยไม่ให้นั่งเว้ยเปียก
นั่งเว้ย
ไหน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 อย่า
ต้องไปทำมันยังขาด
เหี่ยงเขาคือขานั่นนะลุง
อืม
โอ้ย
อยากเป็นดู
นี่ตั้งสิบตัว
ทอดไม่อิ่มนะลุงใช่ละกระปูจะไปใส่ละลุง
หาย
ฮะ
หายหมด
ปลาก็หาย
โอ้ย
ลงแยงบ้างลืมว่าแยงมันขาดเมื่อกี้
โอ้โกยพี่น้องไม่ใช่ปลามันออกหมดบ่ลุง
นี่ ไม่รู้
อือหายหมดแล้ว
เหี่ยงขาไปลงไปล่างไล่ไล่พอได้เพลงก็คือขี้ไล่ลืมไล่
หายหมดเลย
ไหนพี่แก้มยังยังมันทำนาตรงไหน
แล้วเราไปล้างมันด้วย
แล้วก็แบบไหน
ข่าวด่วนพี่น้องก็ปีหน้าหยาจะได้มีหน้าเห็ดแล้ว ดีใจกับเมีย
ข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้ไม่มีตังค์กิน
ฮะ <laughs>
แม่บอก
ล้างค้าล้างยังกับซื้อเมื่ออะไรพี่น้อง
แม่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีตัวเขียว
ก่อนสิมาหาหน้าหยาปีละวันได้ครึ่งขู่เนาะก็จะจับไปเบิดแล้วแหละ
โห มีอะไร ตักน้ำขึ้นมาละ
ยังไงคุยอันหนึ่งเอามาที่เอามาล้างนะ
เอามาล้างลูกไป
ตัวอะไรบาดขาไม่รู้
นี่นี่ ลงทมลงเท้านะไปล้างลูกไปแก้ม
คู่นี้ไปล้างขาอยู่
โอ้
พ่อตักน้ำขึ้นมาล้างขา
เอาไปล้าง
เห็นไหม
อืมบาดขาไมาเป็นไรหรอก อยู่ใกล้หัวใจลูก
นิดเดียว ระวังโดนอะไรบาดขาเลยนะ
ย่าพี่
ดึงดึง
ว่าอะไรย่าขึ้นอยู่ไกลเนี่ย
เรื่องไหน
แก้มเองหาปลาสานู้นไม่ใช่บอกไปทีแล้ว
ไหน
นู่นน่ะที่จะปลากระยาย สาไหน
อืมจากตรงนู้น
อืม
ตอนที่น้ำมันแห้งแล้วมันมีแต่โคลนอ่ะ
อืมอืม
กูเอาหอกไปแทงได้แต่ปลาดุกปลาดุก
นี่ไงลุงที่เราเคยจับกับยายปี้น่ะแต่แก้มจำได้ไปทีแล้ว
มันยังไม่แห้ง
โอ้น้ำเยอะเหรอ
อืมปลาอยู่ตามเครื่องนาเต็มบึ๊บเลย
บอก
สาเนี่ยเออนาเนี่ย
ไหน
พ่อไว้ไหน
อืม
น้ำเต็มสระปลาขึ้นเต็มบึ๊บเลย
พี่น้องเอ้ยฝั่งสุรินทร์เท่านั้นยาก็จะยังเคี้ยวสุ่มอยู่นะ อืม
เฮ้ยปะได้ปะด้วยปะด้วยปะได้
มันมีน้ำแช่ มันยังไม่แห้งที่ไหนเห็นไหมล่ะ
ปะได้ปะด้วย
อืม
เขาเกี่ยวข้าว
ใครเหยียบกระโปงค่ะ
น้ำยังไม่ทันได้แห้งเด้
ไหนเอามาไปตกหรือเปล่าเมื่อกี้นะ
เนี่ย
เอามา
จะตายแล้วเนี่ย
พอคือให้ล้างคาแล้วลูกลุง
ปล่อยดีกว่า
เดี๋ยว
ล้างคาปะเมื่อ
นี่ไงปลาอยู่นี่นะ
พี่เทนบอกว่าจะปล่อยมัน
ปลาจะน้อยเหมือนกัน
ไปทอดหนึ่งลูกก็ไปทอดหนึ่ง
ไม่มีกับข้าวกินนะเพลงนะ หมดนะของ
จะไม่มีได้ไง
พัฒนา
ไปยัง น้ำยังลายพี่น้องเลย แล้วมาง่ายละบาทเนี่ย คลิปก็จ้าสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้ออื่นพอน้องเท่นก็ไปเฮ็ดงานเลยเด้อจ้า
อิว
เฮ้ย ลูกก็ไปโรงเรียน
โตเต
นี่แหละคันมาสุรินทร์ก็บ่มีหยังถ่ายพี่น้องคันอยู่บ้านบ่ใครแน่
อืม
ป้าสนามลายเลยปีนี้ ปกติฝั่งนั้นน่ะสิปลูกอ้อยก็จะบ่ได้ปลูกปีนี้บ่มีอ้อยเลย
ไม่ได้ปลูกไว้ แดง โต
หาปลาปล่อยเต่าก็ สาธุแล้ว เอาแค่นี้แหละปีนี้น่ะเพิ่นว่าเพิ่นมานข้าวพี่น้องเอ้ย หญ้า สามตันบ่
อิว ตามตัน
หญ้าตรงนี้เพิ่นมานข้าวเพิ่นว่า
สามตันก็หนักกว่าช้างแค่สองแค่สองตันไม่แค่หนึ่งตัน
ได้เงินหลายดอกสามตัน เราอะ
ไม่หนึ่งพันกิโล
เราก็ค่าจ้างรถแน่ ค่าหน้าค่าหยังก็ได้กำไรอยู่ เติบเราอะ
ถ้ามันตักทะเลนี่นะ มาขอมาขอนะนะ
ยังยัง
ไอ้แก้มคเนตมา
ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกผักเนาะ
นั่นน่ะคเนตมาแล้วน่ะ ก็อุ๊ นี่นี่
พี่เทน
อะไร ลมได้ ฮะ ฮะ โม
มาเด้อมาเด้อมามาเลยมาใส่เด้อเด้อ มามามันก็มันกระทั่นแค่นะลูก มันกระทั่นเคี้ยวนะท่านเป็นดอก ไปลุงไป
ตะโน
ลาละเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ ดีๆมีแห่งเบิดสุขุสุขคนฮะ สมองหมดแล้ว เออ